เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิว ID ไก่ map Fisch จากร้าน bloxth นะครับสำหรับ ID นี้ที่ผมได้มานะครับ ในราคาเพียงแค่ 75 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเบ็ดของไทเลน อย่างแรกเลยก็คือเบ็ด Trident Rod นะครับ ติดความสามารถของ Hasty ด้วยนะครับ ก็คือทำให้ตกปลาได้เร็วขึ้นนะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาลองกด skill check กันดูว่ากี่ทีมันจะตกปลาได้ แล้วก็ผมไม่ได้นับไง เดี๋ยวเราย้ายที่ตกปลากันดีกว่า ผมว่าตรงนี้ปลามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่มาลองตกกันหน่อยดีกว่า ตรงนี้ตกได้อะไรเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว เอ้ยผมได้ปลาตายไปเนี่ย มันไม่ดิ้นเลย เฮ้ย ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว เฮ้ย ความสามารถของเบ็ดไม่ดิ้น Butterfly Fish ไม่เห็นมีปีกเลย เฮ้ย มันจะของดีนะครับ รอบนี้ หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วติดความสามารถ อะไรวะเนี่ย หรือว่าเราต้องไปตกบนบกวะ มาครับ อาจจะได้ของดีนะ เฮ้ย มาแล้ว อ๋อติดความสามารถรัวๆ เอาอีก โอ้ย อย่าดิ้นเยอะ อย่าดิ้นเยอะ มาครับ ล่วงน้ำไปแล้ว นอกจากเบ็ดแล้วเนี่ย ในรหัสนี้เราก็ได้เงินมาถึง 10 ล้านเลยนะครับ ได้เงินถึง 10 ล้านแถมเลเวลสูงถึง 187 เลยนะครับ มาดูกันในส่วนของไอเทมในรหัสกันบ้างนะครับ ไอเทมในรหัสที่เราจะได้นะครับ มีเบ็ดทั้งหมด 3 ชนิดนะคุณผู้ชม เป็น Trident Rod แล้วก็ เบ็ดเริ่มต้นอีก 2 อันนะครับ แล้วก็พวกเหยื่อก็จะตามนี้เลย อาจจะเป็นการสุ่มนะครับ บางคนอาจจะได้เยอะได้น้อยก็ต่างรหัสกันไปนะครับ แล้วก็พวกปลานะครับ ปลากับ เขาเรียกว่าอะไรนะ relic ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ relic แล้วเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะเพราะว่าเลิกเล่นไปก่อนที่มันจะอัปเดตมาในช่วงหลังๆนะครับ ไม่รู้จักเลยพวก relic พวกเนี้ยมี relic แล้วก็พวกปลาต่างๆนะครับที่จะมีแถมมาให้ในรหัส แต่ส่วนใหญ่ relic จะค่อนข้างเยอะเลยนะครับในรหัสนี้ ในรหัสที่คุณผู้ชมจะได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รหัสนี้ราคาเพียงแค่ 75 บาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม เป็นรหัสที่จะสุ่มเลเวลนะครับ สุ่มเลเวลตั้งแต่เลเวล100ไปจนถึงเลเวล500 เลยนะครับ อันนี้เลเวลที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มด้วยนะ แต่ว่าการันตีนะครับว่าในรหัสเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เงินถึง 10 ล้านขึ้นไปนะครับหากใครสนใจนะครับอยากจะลองซื้อรหัสก็คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมจะไปโผล่ในหน้าเว็บไซต์ทันทีเลย ก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ 75 บาทได้คุ้มขนาดนี้ ได้ทั้งตังแล้วก็ได้ทั้งเบ็ดด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปละเอาไว้เจอกันครับ